เราชื่อดรีมเรียนอยู่ปีหนึ่ง เราเป็นเด็กต่างจังหวัด แม่ก็เลยให้มาอยู่ในหอใน ที่เนี่ยทั้งสะดวกสบาย ร้านอาหารก็มี ร้านสะดวกซื้อก็มี แถมยังปลอดภัยสุดๆอีกด้วย วันนี้เรานัดรุ่นพี่ไว้คนนึง เป็นพี่ที่อยู่แถวบ้านเรา รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาสักที พูดถึงก็มาเลย ตายยากจริงๆ พี่คนนี้ชื่อเดย์ เรียนอยู่ปีสอง เขาเป็นพี่ที่อยู่จังหวัดเดียวกัน เห็นซื่อบื้ออย่างเงี้ย แต่เราแอบชอบพี่เขาตั้งแต่อยู่ม.ปลายแล้ว ไม่รู้ชอบไปได้ยังไง แต่มันก็ชอบไปแล้วนี่นา
รอนานปะ
ก็นานดิ
ก็ลุกดิ
วันก่อนแม่เราไปฝากฝังแม่ของพี่เดย์เอาไว้ ว่าให้ช่วยดูแลเรา แม่พี่เดย์แกก็เลยบอกให้พี่เดย์พาเรามาทัวร์รอบมอ มาดูซิว่าในมอมีอะไรบ้าง ดีเลย เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพี่เดย์ แล้ววันนี้แหละ เราจะบอกรักพี่เดย์ให้ได้
นัดเช้าขนาดเนี้ยมันไม่มีที่ไหนเขาเปิดกันหรอก นอกจากห้องคอมลานแดง เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง ไปหาคอมดีกว่า
เกาหลีสื่อรัก วิธีเนี่ยเสร็จฉันแน่
พี่เดย์คะ หนูแอบชอบพี่มานานแล้ว รับรักหนูด้วยนะคะ
ครับ พี่ก็ชอบน้องมานานแล้วเหมือนกัน
ช็อกโกแลตสื่อรัก
ฮัลโหลค่ะแม่ เนี่ยค่ะอยู่กับพี่เดย์ แม่คะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรกลับนะคะ ค่ะบ๊ายบาย
อะไร ยืมก่อนนะ เดี๋ยวคืนให้ ไม่ไม่ เนี่ยหอสมุด ถ้าอยากจะมายืมหนังสือก็มายืมที่นี่แหละ อ้อ ต้องตีบัตรก่อนเข้ามานะ
อ๋อ
ต้องใช้บัตรนักศึกษาตีแต่ถ้าไม่มีบัตรนักศึกษา เอาบัตรประชาชนไปแลกบัตรชั่วคราวก่อนก็ได้
มีแล้วอยาก ทำไม สามจี หมดอ่ะ
อ้าวยังไม่ได้ใช้ Wi-Fi เหรอ
ฮะ Wi-Fi อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ ที่มอเขามี Wi-Fi ให้ใช้ แต่ที่เนี่ยแค่ใส่รหัสนักศึกษารหัสผ่านก็ใช้ได้แล้ว อีกอย่าง ระบบ Wi-Fi ของที่เนี่ยสำนักคอมพิวเตอร์เขาเป็นคนดูแลนะ
อ๋อโอเค
รู้ว่าในคืนนี้บางทีก็อาจจะมีฝนมา นั่งมองดูรถติด บางทีก็อาจจะมีเหตุการณ์ บางอย่าง ผู้คนเดินผ่านมาแต่ก็มีบางคราที่ต้องเหลือเพียงแค่ฉัน เกิดเป็นคำถาม
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมไม่ได้ตัวติดกัน
โน้ตสื่อรัก
เธอเธอ เพื่อนเราอ่ะเขาแอบชอบเธออ่ะ เขาเลยซื้อเค้กมาฝากเผื่อว่าเธอจะอยากกินเค้กเหมือนที่เพื่อนเราอ่ะอยากกินเธอ นี่เลย เค้กอร่อยมากเลยนะเจ้าเนี้ยบอกตรง กินไหมช็อกโกแลตด้วย
จะไปกันยัง
อ๋อเออไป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 
เอ้ยเอ้ยเค้กเค้ก ลืมลืมลืมเค้ก
เออ กระดาษอะไร
กระดาษเหรอ อ๋อ กระดาษซับหน้ามันไง เอาสักแผ่นไหมล่ะ
เพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหมสักวันที่เราต้องห่างไกลเมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ไว้อยากให้เธอเข้าใจว่าฉัน จะยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้ เราจะไม่ได้เจอกันเธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า เมื่อถึงตอนฝนซา อาทิตย์ก็อาจจะลาลับไป
เนี่ยห้องทะเบียนนะ
พระจันทร์คอย
ถ้าอยากจะมาขอใบลาหรือพวกใบเกรดอะไรพวกเนี้ย มาขอได้ที่ห้องนี้แหละ
แล้วใบสมรสนี่ขอที่ไหนอะ
ทะลึ่ง เรียนให้จบก่อนเถอะเราค่อยพูดเรื่องพวกเนี้ย เดี๋ยวพี่ไปกดตังค์ก่อนแล้วกัน
พี่กดตังอะไรอะ
อ๋อพี่ทำทุนจ้างงานน่ะ
ทุนจ้างงานคืออะไรเหรอ
ทุนจ้างงานเหรอ ก็มอเราอ่ะเขามีงานทุนการศึกษาไงแต่ที่จริงอ่ะมีหลายทุนมากเลย แล้วก็หนึ่งในนั้นอ่ะก็คืองานทุนจ้างงานนี่แหละ
มันดียังไงอะทุนจ้างงานอะ
ก็นอกจากที่เราจะได้ประสบการณ์แล้วอ่ะ เรายังได้เงินด้วย
เฮ้ยดีจังเลยอะ จะได้มีตังค์ไว้ใช้ด้วย
จะมีใครรู้ว่าสักวันหนึ่งที่เราต้องห่าง ขอให้เธอได้เชื่อว่าฉัน
นี่ตั้งแต่มาเรียนได้กลับบ้านบ้างปะเนี่ย
ก็กลับ แต่ส่วนใหญ่อะจะกลับพวกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ว่าแต่กลับรถอะไรอ่ะ
กับรถไฟ
กลับรถไฟเอ้ยงั้นก็ดีเลยเวลากลับบ้านเนี่ยเราก็ไปติดต่อขอใช้บริการลดหย่อนค่าโดยสารรถไฟที่สำนักงานกิจการนักศึกษาข้างล่างได้เลยประหยัดเงินได้เยอะ
อืม
เมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ไว้อยากให้เธอเข้าใจว่าฉัน จะยังคงยืนอยู่
มีอะไรหรือเปล่า
นี้ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี
ดีมชอบพี่เดย์นะ
แต่พี่มีแฟนแล้วนะ
เออ งั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ดีมไปต่อเองก็ได้
ไม่เป็นไรแน่นะ
ทีหลังก็ระวังตัวด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่หายปวดหัวเนี่ย ก็กลับมาให้ตรวจใหม่ด้วยค่ะ
สนใจไปค่ายอาสาด้วยกันไหมครับ
เพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหม สักวันที่เราต้องห่างไกลเมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ไว้ อยากให้เธอเข้าใจว่าฉัน จะยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้ เราจะไม่ได้เจอกัน เธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า